สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ครับ มะโหนก นขก ครับ วันนี้พาเพื่อนมาชมมะม่วงเหมือนเดิมฮะ ตอนนี้ก็เริ่มได้กินแล้วฮะ มะม่วงแรดฮะ ปลูกได้ปีที่ 5 นะฮะ เข้าปีที่ 5 นะฮะ ตอนนี้ก็เยอะฮะ ออกเยอะก็มีคนมาขอเรื่อยๆครับ ผมก็ให้ ใครอยากกินก็มาขอได้ ผมก็ให้ไปนะฮะ หวานอมเปรี้ยวฮะ ถ้าแบบเขาได้ที่เขานะ หวานอมเปรี้ยว ทำน้ำปลาหวานกินเนี่ย ได้ที่เลยนะ อ๋อ เก็บมาอวดเพื่อนฮะ โอ้โห เยอะมาก แต่ข้างบนสูงๆ ผมไม่รู้จะขึ้นไปเก็บยังไง หาวิธีอยู่ มันก็รู้สึกเหลืองๆนะข้างบนเนี่ย อ๋อ อย่างที่เคยเล่าฮะ ปลูกอะไรไปก็ต้องได้กินอย่างนั้นแหละครับ ทำอะไรไปก็ได้สิ่งนั้นตอบแทนครับ ขอให้เพื่อนรักษาตัวเองดีๆฮะ บุญรักษาออกบ้านใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำสระผมฮะ หมู่บ้านผมก็ดีฮะ ร่มรื่นดี แล้วก็เพื่อนบ้านก็สามัคคีกันดี มาขอบ่อยฮะ มาขอมะม่วงฮะ ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับ ภาพมะม่วง ภูมิใจมากฮะ ภูมิใจกว่าซื้อเขากินเยอะแยะครับ เนี่ยเพื่อนดู ก็เก็บมายั่วน้ำลายเขานู่นข้างบนนะ ข้างบนก็มีฮะ เหลืองๆนู่น มีเหลืองๆด้วย น่าจะได้ที่แล้วเนี่ย ผมหาวิธีเอาลงอยู่นะฮะ ลูกผลใหญ่มาก ที่เรียกว่ามะม่วงแรดคือเขาจะมีหน่อนะเนี่ย หน่อมันแรดเนี่ย <laughs> เลยเรียกมะม่วงแรดหรือเปล่า ก็ไม่ทราบได้นะฮะ มีหน่อ ก็โอเคครับ หอมปากหอมคอครับ มีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับ คิดดีทำดีครับ มะโหนก นขก ครับ ขอให้รวยทุกคนครับ สวัสดีครับ